คุณผู้ชมคะต้องใช้คำว่าปิดท้ายกันอย่างยิ่งใหญ่สำหรับเดือนไพรด์นะคะมิถุนายนนี้หมดไปแล้วนะคะช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็มีขบวนไพรด์กันหลายพื้นที่ทั่วประเทศเลยค่ะโดยนายกรัฐมนตรีและพรรคการเมืองต่างๆก็เข้าร่วมกันอย่างคับคั่งด้วยพร้อมเน้นย้ำว่านโยบายเรื่องของความเท่าเทียมในสังคมและมิติเศรษฐกิจจะต้องเกิดขึ้นคู่ขนานกันด้วยค่ะ เริ่มกันด้วยการเฉลิมฉลองส่งท้ายเดือนไพรด์เมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะสำหรับขบวน Love Pride Parade สองพันยี่สิบสี่ พาเหรดที่ยาวที่สุดในเอเชียมากกว่า หก กิโลเมตรค่ะ จัดขึ้นโดยความร่วมมือของภาครัฐเอกชนมากกว่า หนึ่งร้อย องค์กรนะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานขึ้นรถโบกธงร่วมกับประชาชนด้วยค่ะ เส้นทางจากสนามกีฬาแห่งชาติอุทยานเบญจสิริพร้อมกับย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพและการสร้างความเท่าเทียมแก่ผู้คนทุกกลุ่มในสังคมนะคะ โดย แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส เป็นกลุ่มที่รัฐบาลไม่ได้ละเลยโดยเฉพาะการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและซอฟต์พาวเวอร์รัฐยินดีที่จะจับมือและผลักดันให้กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพการจัด World Pride สองพันสามสิบ ด้วยนะคะ อีกการหนึ่งค่ะจัดขึ้นที่เขตบางกะปิช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมากับขบวนพาเหรด Thailand Pride สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แนวคิด The Art of Togetherness นะคะเป็นศิลปะของการอยู่ร่วมกันโดยมีนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นประธานพร้อมด้วยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลและบรรดาสสไปร่วมเดินขบวนด้วยค่ะคุณชัชชาติก็บอกเลยนะคะว่าในอนาคตเทศกาลไพรด์ควรจะจัดขึ้นในทุกๆเขตของกรุงเทพมหานครและควรจะโอบรับเรื่องของความแตกต่างทางความคิดการแสดงออกอื่นๆด้วยเพื่อให้สังคมเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ อัปเดตกันนิดนึงค่ะคุณผู้ชมสำหรับกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่ผ่านชั้นวุฒิสภาไปเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาเวลานี้เหลือแค่รอประกาศในราชกิจจานุเบกษาและมีการบังคับใช้ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะซึ่งหลายฝ่ายคาดว่าจะทันภายในสิ้นปีนี้โดยคู่รักเพศหลากหลายที่ไปจดทะเบียนสมรสจากนี้ไปก็จะได้รับสิทธิ์ต่างๆเหมือนคู่สมรสชายหญิงซึ่งถือเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยค่ะ